30,000 นะ300,000 เลย
เอา
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมานุปาทานิยาธัมมา ยาธัมมา อสังกิเลสาโนนาปัจจยคามิโนธัมมาเสนาธัมมาปริตานิตาธัมมาอาชัตตมหิตาธัมมาอาชัตตา ธัม
ไวยาวัจกรทอดก่อนพร้อมท่านเจ้าอาวาส นะครับนิมนต์สุดหน้า
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาทิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโม
สาธุดีแล้วนะครับ เอาใครประคองหลวงตาเจ้าประคองหลวงตา ยืนตรงนู้นนายกก็ไปนั่งก็ได้แอบไปก่อน ฮึบเอาหลวงตาหน่อย เดี๋ยวตายแล้วไม่ได้ไปหยิบเตา
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน
เอาเข้าใหม่นะเข้าใหม่ไปเลย เข้าใหม่เอาแค่สามองค์มหาศีลนั่งก่อน มหาศีลนั่งก่อน
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวย
วันครบวันตายของอดีตเจ้าอาวาส
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน วัฒนาสีเรสเนจาธัมมาสนิทัสสนะสาปุญญังอสุรังอนาปกัง
มากนะขายดี
ครับ